มาแล้วมาพี่ มาเดี๋ยวผมเป็นหน่วย assassin ให้กับทีมเองพี่ผมมาหลังแล้วผมเข้าหลังแล้วเอาไปไหนหมดวะ
โอ้ย assassin กูร่วง
เอาไปไหนหมดวะเอา
เรียบเลยตั้ง
ด้านล่าง
ไปข้างล่างเหรอ
ล่าง
เอ๋มารู้จักว่า
เยอะมากอะซ้ายมือ
กลางกลางกลาง
assassin เนี่ย assassin เนี่ย มาดิมาดิ
เจ็บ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 ไอ้สัตว์ระยะกูเจ็บ
โอ้ย
ขำฮาๆกันนะครับในกับชาวแก๊งของผมนั่นเองนะครับในห้อง deathmatch ปืนพกนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนี่ยในคลิปนี้ผมจะให้ดูก่อนนะครับว่ามีคนมาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คืออิทนินนั่นเองนะครับเพื่อนผมนะอันนี้ชื่อโมนะครับเพิ่มมาอีกหนึ่งคนเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเล่นปืนพกขำๆมาฮาๆเฉยๆครับไม่มีอะไรมากครับโอเคไปเชิญรับชมครับ
ดิ สักตาหนึ่งถ้ามันคนยังไม่ค่อยเยอะก็ไปเล่นกันเองก็ได้
ไปไปไปหัวกันเองอะ
มันไม่ค่อยมีใครเล่นพกว่ะ
อืมเฮ้ยไม่มีคนเล่นเล่นอะไรเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีใครเล่นพก เออ
เฮ้ยเฮ้ย
หยอกหยอกหยอก
เฮ้ย เปิดอีกแล้ว
ตาช่วยกูด้วยตา
ระวังระวังระวัง ระวัง
กลางเจ็บกลางเจ็บ
บนตัวนึง
บนบนขวาบนขวา สวย
สวย
มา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 
โอ้โห พวกป้อม มันอยู่ไหนอะข้างล่างเหรอ
สายล่างสายล่างสายล่าง
ลุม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 
แทงมัน
เฮ้ยเฮ้ย
ตูดบานดิตูดบานดิมึงอะตูดบานดิ
สุดบ้าน
<laughs>
ติดบ้าน
ตายพี่เต้ยยิงมันเออเอ้าหายมันเสกออกมา
อ้าว ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปลิงแป๊บ
ขอเป็นลิงว่ะ
แจ็คแจ็คลองยืนบนกระจกดิ
ยืนน้ำพื้น
แจ็คไม่ต้องปีนก็ได้เอาจริง
โอ้โหมาอีกแล้ว อืมหัวไปหัวไป
เอ้ยแจ็คตกว่ะละ
เออตั้งโต๊ะกัน
กระโดด ลงมาสักที
เขิน
ลง ลงมาพอดีเลย
เขินเขินเขินหนึ่งนะเขินหนึ่ง
ไม่เมื่อกี้ในกระจกมันมีแต่นี่ยิงให้แตก
อ๋อ แล้วมึงจะ
แล้วแตกก็ลุก
<laughs> มึงก็ไปเกี่ยว
กระโดดหลบพอดีแม่
โอ๊ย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 โดนตูดอีกแล้วกูโดนตูดอีกแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วย
ตูดบานนะ
เจ็บอยู่พี่เจ็บอยู่ผมอะผมเจ็บอยู่
พี่เต้ยก็ตูดบานละ
<laughs> ผมเจ็บอยู่
โอเค
แล้วหลบหลบ
มันฮิวมันฮิว
หลบ หลบหลบเนี่ย
เออ
ลูก
หลบ
เป็น
น้องทั้งหลายจัดการมัน
เอานี้ไปเอานี้ไป
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วไหนไหนพี่โอ้โหแซ่บ เฮ้ยพี่อ่ามันจะมาแล้ว
นี่ โหเพียบเลยว่ะสวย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  เออสวยอุ้ยอุ้ย อ้าวหน้าหน้าหน้าบ้านมันอะ
หน้าบ้านหน้าบ้าน
ไม่ตายนี่
ลองลองซะ
เหมือนไก่อะเหมือนไก่จะโดนฆ่า
เหมือนใกล้จะโดนฆ่า
เออ
ไก่จะโดนเชือดไง ร้องแบบ
รู้จักจอห์นวิกป่ะจอห์นวิกปืนคู่
กำลังจะเสียชีวิต เอ้ากูโดนได้ยังไงนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออใช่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 พี่
เยอะนะเยอะนะ
เมื่อกี้จะโดนมีดอ่ะ
เออ
มาเดี๋ยว
กลางกลางกลางเออ
สกอร์เปียน ตัวหน้าเด้งด้วยมีตัวหน้าเด้ง ทีมเดียเนี่ย
เฮ้ย
พูดถึงก็ไม่มีคนอยู่ฝั่งเรา
อืมพูดถึงก็ไม่มีคนอยู่ฝั่งเราเออก็ดีเหมือนกัน
ดี
<laughs> มันก็ดีนะ
มันจะลุมเราหรือ
ดีเลย
เออ
เปล่า
เออ
มันยาวแล้วมันยาวแล้ว
มันอยากยิงมึงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบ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 
อุ้ยเอ้าเฮ้ยอย่าไอ้หนุ่ม
เฮ้ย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 หลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาอุ้ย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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยพี่เต้ยพี่เต้ยเอาอีกแล้วผมร้องหาพี่เต้ย
เฮ้ยพ่อหนุ่ม
นี่ไงล่ะ
ครับ
อ้าวคนละตัว
เอาจ้าเลยจ้า เฮ้ยบนโดดโมมาแล้วแล้วพัน
วิ่งขึ้นมาแล้วพี่
โอเค
ข้างข้างล่างโอเคใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมขึ้นข้างบนก่อน
ดุจังพี่
ดูจังพี่
เนี่ยดูกันที่
ดูจังพี่
ให้มันว่าเราเป็นหมาครับ
อ่ะไม่ใช่หรือเปล่า
ขวาขวาขวา
หน้าเด้งว่ะ
เจ็บมาก
ทีมดีอีกแล้วไอ้เหี้ย
สายสองสายสาม
อือหือ ทีมมันดีจังวะ
มาดิ มาดิมาแล้วมาพี่ มาเดี๋ยวผมเป็นหน่วย assassin ให้กับทีมเองพี่ผมมาหลังแล้วผมเข้าหลังแล้วเอาไปไหนหมดวะ
โอ้เรียกแอสซินกูร่วง
เอาไปไหนหมดวะเอา
เรียบเลยตาย
ด้านล่าง
อยู่ข้างล่างเหรอ
ว่าง
เอ๋มารู้จักว่า
มีเยอะมากครับซ้ายมือ
กลางกลางกลาง
assassin นะ assassin นะ มาดิมาดิ
เจ็บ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 ไอ้ตาระยะกูเจ็บ
โอ้ยเฮียวิ่ง
เอาหมดเลยไม่เหลืออะไรเลย
วิ่งเข้าทางหมดเลยอ่ะ
ผม
เออ
บอกแล้วผมเป็นหน่วย assassin
มันกูกู
หน่วย assassin โอ้ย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 ปืนพกใครวะปืนพกใครวะโอ้ย
เออเนี่ยนี่อ่ะ
บอกอยู่ผมเป็นหน่วย assassin นะ
เปิดก่อนกูเสียเปรียบ
พี่ตาอย่าแกล้งน้อง
เฮ้ยเฮ้ยมันแล้วเฮ้ยช่วยด้วย
ก็ไม่อยากแกล้งแต่มันไม่มีจริงๆวะเนี่ย
งงดิงงดิมึงเอางงดิเอางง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 
ไม่ตายสักทีเว้ย
เนี่ย
โอ้โหพวกมึงพวกบอมหาอะไรไม่รู้
โอ้โหปืนคู่กู
เอ้าไอ้เหี้ย
ปืนคู่นึกว่าปืนฉีดน้ำคู่
เออเออเออ
เออไปจะน้ำคู่อ่ะเออ ไปไหนหมดวะเฮ้ย
เรียบร้อยเลย
สายตัวหนึ่งพี่เต้ย
โอ้โห โหข้างโหดเลยอ่ะโอ้โห
กลาง
โหปืนพกพีเตอร์มากูโหดเลยอ่ะ
นี่ไง
นี่
จริงพี่สุดยอดอ่ะมันเป็นบัฟ เชื่อผม
มาไป โอ้มันตกกระพริบ
นี่ นี่นี่เดี๋ยวผม
เฮ้ยกู
ครับให้ฝั่งตรงข้ามแตก
เฮ้ยแท็กหลัง
แตกหลังเอง
เจ็บเจ็บ
โอเค
พี่เต้ยนี่ดูดิดูแก๊สดิพี่ดูแก๊สแก๊สสวยเปล่า
เออ สายเจ็บ ตัวลงล่างเจ็บแล้วฆ่ามัน
แกสวย
ไอ้รถทีละสามอ่ะพี่สุดยอด
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ขอมีคนกินยาครับ
มันจอขอที่ไหนล่ะ
ไม่ใช่กอขอ
มีคนเข้าบ้านมีคนเข้าบ้านหนึ่งตัว
เนี่ยเรียบร้อย
เอ้ย
เนี่ยแฟงเบดโดนแฟงเบดเหล่า
เออแบงค์เบดมันตะเกอร์ กลางกลาง
ผมเป็นหน่วย
นี่
ยิงมันให้หน่อยขอบคุณ
หน่วย assassin นะเด้
สายล่าง สายล่างสายล่าง
ผมเป็นหน่วย assassin นะเด้ หน่วย assassin นะเด้ มาเด้หน่วย assassin นะรู้จักเปล่า
โอ้โห
นี่ปืนพกหมดเหรอ
แม่งบุกฐานเลยอะ
เออเข้าเข้าข้างหลังเข้ายันฐานเลยอ่ะ
มาเดี๋ยว เดี๋ยวกูจะมาปล้นทอง
เฮ้ยหลังเข้าอู้พกบอม
ไอ้อะไร
กูจะมาปล้นทองเออเรียบร้อย
เออนี่ปืนพกดัตเต้ต้องมาแล้ว
เกือบกูเกือบ
เอ้ยกูเล่นทางไหนดีกว่า
เอ้า ไม่ผ่านแล้ว
เดี๋ยวกูปั๊มยาตั้งโลกแป๊บนึง
นี่นี่เอ้ยมีตัวเจ็บอยู่อ่ะใครไอ้ใครวะเนี่ยเอาไม่ใช่เพื่อนเรานี่หว่าใครวะ
อ้ามามา ช่วยด้วยมันไล่กูจากข้างบน
เฮ้ยกระสุนหมดอีกแล้วโอ้โหแม่งเอ้ย
โอ้ยจะ
โมโทษโทษโทษลืมบอกลืมบอก
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่อะไรกันครับเนี่ยอะไร
ไม่เป็นไร ไปแล้ว
อุ้ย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 
กันครับเนี่ยอ๋อ ว้าวแก๊ส
สายบนไม่ใช่สายบนสาย
เฮ้ยมันเอาอีกแล้ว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 
สาย
เฮ้ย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 
ปลาออกมาตาปลาออกมาแล้ว
เฮ้ยเออตายตายตาย
สวย
แรงนะเว้ย
ฮะ
เนี่ยดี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 
เออโดนมีดเรา เฮ้ยขอให้เล่นพกมาเล่นมีดเลยเนี่ยเฮ้ย
เจ็บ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 
กองโปรเทคละ
โอ้โหไม่ตายอีกวะมันมีตัวไอใส่ชุดทหารอะไรสักอย่างอ่ะ
โอ้โหหน้ากากเด้งนี่
นี่เล่น Desert Eagle เล่นไม่ถูกปืนอ่ะมาดิ เล่นถูกปืนอ่ะ
ไอ้หลังกูตัวจุดกูแล้ว
โอ้คนเข้ามา
เอาจะเอากันเลยจะเอากันเลย
คนคนคนเข้ามาประประมาณนี้ก็โอเคนะผมว่าจริงๆ
ได้อยู่
อืมก็โอเคแล้วสุดยอดมันต้องอย่างนี้ดิ
เฮ้ยสร้อยคอยแน่สร้อยคอยแน่
เฮ้ยเฮ้ย
กำลังจะฟันเขาเลย
โอ้พวกบอมว่ะพวกบอมนี่ต้องเจอนี่ต้องเจอนี่
โอ้โอ้ เฮ้ยพวกบอมพวกบอมมา เอ้าอะไรป่าอะไรของกูวะ
รู้จัก assassin หรือเปล่าเอายัน
ชินชายาระเบิด
โปรเทคโปรเทค
อุ้ยอ้าว
พี่เต้ยเข้าไปในฐาน แล้วโปรเทคอย่างเยอะอะเมื่อกี้เนี่ย
เพียบเลย
อันแน่อันแน่ อันแน่ อันแน่จะเล่นปืนพกไล่ตอนเนี้ยไล่ ไม่จะเล่นมีดเมื่อกี้แม่งปืนพกไม่เล่นเหรอจ๊ะ
เฮ้ยโอ้ยโดนมีดสองสามสี่ห้าหกตัวเจ็ดแปดตัวเลยเก้าตัวเลยเอาไม่ใช่
คิดถึง
ไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงอะ
นี่
นี่เรียบร้อย
เฮ้ยโปรเทค
ขอเลือดหน่อย
แซกเลยแซกโอ้แซกมาช่วยเลยเอาแซก
โอ้โห
มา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 โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห กูถอยเลยกูถอยเลยเมื่อกี้กูถอยเลย
มันเราดุกันจังวะเฮ้ย
เฮ้ยกูไม่ใช่ดินสอนะที่จะมาเหลาเนี่ยเฮ้ย
อะไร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 
เฮ้ย
พี่พี่พี่รู้จักตำนานป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขวาขวา
หยอกแตกหยอกหยอก
สายก็มีสายก็มี
อีกสามตัวเพื่อน
พี่รู้จักตำนานป่ะอ่ะทักโชว์โชว์โชว์ไปวิ่งเอาดิเอาดิเก็บเก็บเก็บไปดิทักเก็บไปดิ
ชนะแล้ว เก็บสามดิ
เฮ้ยเก็บไปแล้วคลิกขวาเก็บไปแล้วคลิกขวาวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
อ่า
ไอ้ธนูไอ้เหี้ย มาเตะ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 
มันได้นัดเดียวใช่ไหมที่ขวา
นะ
โอ้ยตาเราหรอก โอ้แล้วพวกอยู่คนเยอะ
นี่ทำเองไม่ได้เลยกลัวคนอื่นทำ
โคตรชั่ว
มีอะไรมาเปิดให้หมดอ่ะเดี๋ยวก่อน
บอมกูมาแล้วไอ้สัส
มาเนี่ยอีกรอบเลยปิดพกอะ มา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  โอ้ชิบหายแล้ว เฮ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เอาใครมาเอาปืนพกยิงใส่กูวะนี่นี่หนึ่งนัดนอน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หนึ่งนัดนอนแรงแรงอยู่นะ
ไม่ได้ตั้งใจใช้มีด
แรงอยู่นะ
ไม่ได้ใช้มีด
เออ
กูยิงปืนพกบอมแล้วมันไม่มีปืนแล้วไง
เออ เออพี่เต้ย
ได้ปืนได้ปืนใครมาไม่รู้
เฮ้ยเอาพี่ผมไม่เอาหรอกพี่เอาไว้เออพี่เต้ยพี่เต้ย
เอาไป ไปเก็บมาเมื่อกี้นี้ <laughs>
เฮ้ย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 แป๊บนึงขออนุญาต
นี่ไงปืนไอ้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอเจ้าของเจอเจ้าของแล้วเจอเจ้าของ
แป๊บนึงเดี๋ยวผม เฮ้ยมีคนเข้าบ้านเรามีคนเข้าบ้านเรา
เก็บแล้วมาเจอแล้ว
เฮ้ย มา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 รู้จักหน่วย assassin ป่ะหนุ่ม
เชื่อดีๆก็ได้
นี
มีดหมด่ไอ้ยปืนหมดอีกแล้วว่ะต้องใช้มีดแล้วแหละอือ
คุยกันดีๆกัน พกบอมได้ไหมอ่ะเอ้ยได้ป่ะเออ
ได้ได้บอกเลย
ได้ได้ แป๊บนึงจะบอกก่อนได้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 
เออ
ได้โอ้ย
ไม่ต้องบอกก็ได้ละมั้งอันเนี้ย
อืม
ยิงกันอย่างนี้
เฮ้ยจะโดนมีดจะโดนมีดเฮ้ยจะโดนมีดจะโดนมีดเฮ้ยเฮ้ยทีมงานช่วยหน่อยครับโอเ
ไหนวะ
โอ้ทีมงานช่วยหน่อยทีมงานก็โดนเหมือนกันนะตอนนี้เฮ้ย
ค
โอ้ยมึงตามตุดกูอีกแล้ว
เฮ้ยโอ้โหผ่านมากูเฮดยอดเลย
ไม่พกบอมอันนี้มันเบาจังวะเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเจ็บเลย
แกพกบอมแล้วมีดใส่ฉันคนนี้อย่างนั้น
พกบอมบอสเติม เฮ้ยซ้ายขวาขวาฐานเราขวาฐานเราตัวนึง ขึ้นฐานไปแล้ว
เอาเอามาเร็วมาเร็ว
เฮ้ย เอ้ยเอาแซกอ่า แซกลงไปจัดการแก้แค้นนั้น
โอ้เออ
แกแทน
แค่แค่
ร้อย
โอ้พี่แบบนี้มันก็เกินไปดูดิเนี่ยคนเพิ่งเข้ามาเต็มห้องดูดิสุดยอด
โอ้ย อ่าเข้าหัวกูเฉย
สุดยอดอ่ะพี่ดูดิ
เออเต็มห้อง
อืม สุดยอดอ่ะ
แล้วพวกบอมก็เต็มห้องเหมือนกันโอ้โห
นี่อ่ะนี่คือเหตุผลที่ผม ไม่โนอ่ะผมรู้ว่ามันต้องมีการชุลมุนแบบนี้เกิดขึ้น ดีแล้วพี่เต้ยถือว่าดีแล้วอืมโนไปกันนั้นนะ
ลงไปก็แบบนั้นน่ะ
รวย
ตาธนูมาดิตา
เฮ้ย
ใหญ่
ใจเย็นใจ
เฮ้ยไปไป
พกบอมแม่งยิงไม่โดนเลยว่ะ
เอเอจอดอ่ะ
อ่ะกูจำได้สเต็ปมึงแล้วหลังพี่ไป
เฮ้ยพี่เต้ยหลังเข้าแซกแซกแซกหลังเข้าหลังอุ้ยโอ้โห
หลังพี่ไป
ฮะไหนวะ
โอเคสวย เออผมบอก
เอออีกคนพี่แซกมาพี่เย้
เดี๋ยวพี่แจ็คมาเอาว่ะพี่แจ็ค
อีกคนพี่แจ็คก็อะไร
เกิดเนี่ยพี่แจ็คเกิด จริงอะแจ็ค เกิดนะเกิดรู้รู้นะเกิด
โอ้โหกูเขินเลยกู
กูโดนเหลา ยูดิเรายูดิโมโมพี่เต้พี่พี่ ยูดิ ยูดิยูยู
เดี๋ยวนี้พี่แท็กดังนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแซกดังแล้วมั้งเดี๋ยวแซกดังเลย
แท็กแท็กเกิดแล้วแท็กบิดนะแท็กบิดนะรู้รู้
คุ้มแล้ว ใครบอกคุ้มแล้วคุ้มแล้วอะไรวะเขินเลย
อ๋อ โอ้เรียบร้อย
อืม
เดี๋ยวนี้แซกดังแล้วพี่เต้
เออแท็กดังนะเลือดเลือดหมดนี่เลือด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  เนี่ยนะโอ้แท็กดังทีนี้แท็กมันดังไง
เออว่าว่าเอ อ
ดังเกิน
เอฟ ซี พี่แซกอะ เอฟ ซีพี่แซกนะ
เอฟซีไปแจ็ค มา
เอฟ ซี พี่แซกตื่นมา
เดินมา
เออ
เอฟ ซี พี่แซก เอฟ ซี พี่แซกมา
ดังเจ็บเพื่อน
เออเรียบร้อยเป็นวังมา
มัน ไว้ เองก็มา
กูเจ็บแล้วกูเจ็บแล้ว
เออเออ เล่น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 
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับแซกเกิดแล้วถ้าเกิดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอากู
เฮ้ย
อ่า
คนเข้ามาในบ้าน
เราฉันอย่างนั้น
เอามาไงมาไงน้อง
แตก
เรียบร้อย
แตก
เข้ามาในบ้านฉันอย่างนั้น
เออ
โอ้โหกูร้อนเลย กูตกเลย
เอายิงไม่โดนเลยวะเอาชิบหายแล้วเฮ้ย
ตายล่าง
เหล่าฉันอย่างนั้นเลยโอ้โห
เฮ้ยใครใครวะใครวะ
หมูล่างบานตะไทยหายทองคำ
มาดิมาดิมาดิหืมหืมหืม หืม
ล่างตายโคตรเยอะเลยเพื่อน
หืม
เฮ้ยคัดขึ้นฐานแล้ว
เอ้ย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 อ้าวอ้าวเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยในเวลาปั๊มยาตั้งโล่เออ
มาพีเตอร์อยู่ไหนพี่ผมอยู่ด้วยนี่โอ้โหผมโดนกระทืบอย่างเดียวเลยพี่
โอ้
จุดของผมอะ
นี่นี่นี่มันมันเหยียบพี่เป็นขี้แหละ มันพวกเหยียบข้างล่าง
มันจะมาหา มันจะมาหาผมเว้ยตัวนั้นอะจะเล่นมีด
นี่
เออ
อยู่ไหนอะผมไปด้วยผมไปด้วย
ข้างล่าง
ไปด้วยผมพูดจริง
เออ
เต้เขายิงไปไงสามสิบตัวมันอะ
เนี่ยมันเอาพี่อีกแล้วหุยหุยหุย
ผมช่วยพี่อยู่ผมช่วยพี่อยู่
โอ้สามสี่ตัวเลยโอ้พวกบอม
ผมโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
ตัวสมองอุ้ยอ้าวมันฉันหลับทุก
เอาเอาละ
เออ พี่เต้โดนฉลามแดก
โอ้ตาโดน เอฟ ซี ยิงหัวว่าเรียบร้อยแล้วหัว
เอฟซีเอฟซีพี่ครับ
เออโดน เอฟ ซียิงหัว เอฟ ซี พี่แซกอะ
เอ้
มีคนดูพี่แซกว่าโอ้ยยังหล่อเลยว่ะ
เอฟ ซี เอาใหญ่เลย ยิงหัวกูใหญ่เลย
อีกหกตัวอีกหกตัว
เอ๊ะบอมไปไหนแล้ววะ ไอ้อ้วนไอ้อ้วนเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย
โอ้โห
เอฟซีเล็งแต่กู
หน้าเด้งหน้าเด้ง หน้าเด้งหน้าเด้งหน้าเด้ง เฮ้ย เฮ้ยโอ้
เขาไม่มึงแล้วแต่กูก็โดน
เฮ้ยเหลือเหลืออีกตั้งสองตัวเหลืออีกสองตัวยังไงเอาใช่ไหม
ตาโดนยิงฟรีเลย
ตาย
เออดิเออ
ธนูไง
กำลังเปลี่ยนปืนกำลังเปลี่ยนปืนเลยกูจะเปลี่ยนปืนด้วยธนูเลยใช่ไหม
เชียตันธนูอีกแล้ว
เฮ้ยเออเปลี่ยนไปดูสะดวก
อืม กูจะด้วยธนูเลยกำลังจะแบบปิดปิดท้ายด้วยธนูเลยอ่ะ เอาไหนๆก็ได้ไหนละ เอฟ ซี เขาดูอยู่แน่เลยไหนปิดคลิปอีกทีดิ <laughs> แซกอันนี้
โอ้โห อ่าอ่าก็
เขินเขินไม่เขิน
เขียนเขียน
เฮ้ย อ่าโอเคขอบคุณครับผมที่ยังจำกันได้แล้วก็ทักทายกันเนาะแล้วก็
ยาวอยู่
ขอบคุณท่านอื่นๆที่ได้เข้ามารับชมของ TAPLAYGAME นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตะเขาด้วยนะ
เออ จะกริ้ว
มือโปรมือโปรมือโปรวะ
โอเค
มือโปรอะ
เอ๊ะ
มือโปรวะเขาเป็นคลิปแบบมือโปรอะ
โอเคโอเคแค่นี้พอนะไป
บ๊ายบาย
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.